ดูหน่อยสิ เรียกสิเรียกดูรู้จักครับ เล็กมา
สาธุพระเจ้าห้าพระองค์เนาะอยู่มาทางนี้ลูก
เอ้ยบอกมาเล่ามาเกล่ามาสิบเนาะที่ถูกอาหารขอเลยเด้อพ่อ
สาธุพ่อโนราเด้อพ่อโนราครูพ่อโนราครูพิชรูกลางคำแล้วมาเทพครูบาอาจารย์เนาะครูคุ้มครูกลางครูบาครูสอน อาจารย์เพิ่มลงมาพอเงินเด้อไอ้น้องมันบ่สบายนะพ่อเนาะขอพ่อช่วย
พ่อช่วย
ขอพ่อช่วยไปพัดไปเป่าด้วยเนาะพ่อเนาะพ่อ ถ้าดอกน้ำมนต์
ช่วยปัดปัดปัดเป้าเนาะว่ามันช่วยพักผ่อนเนาะ
ถ้าน้องมันจะหายก็ขอดอกน้ำมนต์ในงามเป็นดอกพิกุลนะพ่อนะขออย่า
เออ
เป็นอ่างไปเจ้าพ่อพ่อโนราเขาพักเขาป่วยพ่อเนาะขอน้ำมนต์พ่อเนาะพ่อโนราครูพ่อโนราครูพิชรูการองค์คำละมาเทพครูบาอาจารย์ครูคุ้มครูฟังครูบางครูสอน
อืม เออ
อาจารย์เพิ่มลงมาพ
เออหัว่
อเงิน
ขอเธอขอดอกหนึ่งขอเนาะ
ช่วยปัดใจเป่าพ่อเงินแม่สีเนาะพ่อเท่าคุณแม่เท่าเรื่องแม่เท่าจูแม่เท่าบุญแม่เท่าหลงแม่เท่าลาแม่เท่าลูนแม่เท่าแม่หมอนทุกคู่ทุกคนเนาะขอช่วยหน่อยเถอะ ถ้าน้องมันจะหายก็ขอดอกน้ำมนต์ในงามเป็นดอกพิกุลเนาะ
ขอให้ขอขอดอกน้ำมนต์งามๆเด้อพ่อ อืม อืม พ่อพ่อกูกูกูกลางกูบางกูสอนนะพลังเพิ่มน้องขอน้ำมนต์พ่อเนาะจะนอนล่าก็ดีก็ขอ
ขออย่าให้มันจะ เป็นศัตรู สาธุพ่อนราคุม
เขาบอกมาเล่าเก้าสิบเนาะลูกหลานเด้อพ่อเนาะ
ครูพิจาร ณามาเทพเนาะครูบาอาจารย์ครูคุ้มครูกังครูบาครูสอนอาจารย์เพิ่มลงมาพ่อเงิน
อืม
ขอใจปัดใจเป่าที่เธอให้น้องมันจะหายขอดอกน้ำมนต์
เป็นดอกพิกุลเลยครับพ่อ
เป็นงามเป็นดอกพิกุลพ่อเนาะสาธุพ่อนรา
เทียนดับเลย
เทียนดับเลย
เอาไหม
เอาน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่เหรอ
มา เปลี่ยนมาใหม่ เปลี่ยนน้ำใหม่สาดไปตัวสาดไปหน้าบ้านเนาะ
เปลี่ยนน้ำใหม่เปลี่ยนน้ำใหม่ เทเทไปแล้วนุ่งท้อง
อืม สาดไปจนสุดไกลๆ
สาดไปไกลๆ พ่อหนูละขอช่วยนะพ่อเด้อพ่อเขาปากเขาบวชพ่อขอหายวันหายคืนให้น้องมันจะหายก็ขอดอกน้ำมนต์ในงามเป็นดอกพิกุลพ่อเนาะพ่อหนูละครูบาอาจารย์ ครูคุ้มครูกังฟังครูสอนอาจารย์เพิ่มลงมาพ่อเงินแม่สีเนาะมาช่วยกันปัดกันเป่าเด้อพ่อ เนาะพ่อนราครูบาอาจารย์ครูคุ้มครูกังครูบาครูสอนอาจารย์เพิ่ม
ขอดอกน้ำมนต์งามขอเดี๋ยวพ่อ
ลงมาพ่อเงินแม่สีเนาะช่วยปัดใจเป่า เดี๋ยวก่อน ดูดอกตัว เอาน้ำมาเยอะๆนะลูกสาดทิ้งไหมทำไม โอ้ไม่แล้วพ่อนะ เอา คือสัตว์คือ คือชาติคือเจนี่พ่อ พ่อช่วยเด้อพ่อนราครูบาอาจารย์ผู้คุ้มผู้ข่าวครูบาครูสอนอาจารย์เพิ่มลงมาป้องเงินแม่สีเนาะขอช่วยปัดแต่พ่อที่เตอ พ่อ อืม พ่อนราครูบาอาจารย์นะครูคุ้มครูขังครูบังครูสอนอาจารย์เพิ่ม ปัดแต่เป่า ขอน้องมันจะหายก็ขอดอกน้ำมนต์ไว้งามเป็นดอกพิทูลนะพ่อนะ ขอมันหายวันหายคืนนะพ่อเนาะ อืมสตุพ่อนรา โอเจปัดใจเป่า
ดอกงาม ดอกกระจาย งามคน
อืม หายไม่หาย
อืมหาย แรงหลายๆตังค์แรงหลายๆตังค์
แรงหลายๆตังค์ แรงหลายๆตังค์เออ
ให้ ตัง ตุ้ม
อืม
เอาละเอานี่ อะไรเอาสาธุเราคุ้มครองเด้อสาธุพระปู่ครูบาอาจารย์ที่สอนช่วยปัดช่วยเป่าอาจารย์เพิ่มก็ดีเนาะพ่อก็ดีแม่ก็ดีนั่นช่วยปัดช่วยเป่าให้มันหนองเด้อสาธุ
อืม ช่วยปัดเก็บเป่าหายปลอดภัยดีเนาะ อืม ครูบาอาจารย์ เอาใส่ขวดให้คือมันกิน
มันกินกันอาบเลยนะ
คือมันกินมันอาบให้มันกินแล้วมันล้างหน้าล้างตาอาบ เอาไปบ้านหนูเลยลูก
อืม